ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ รู้สึกว่าอัปเดตมานี้เหมือนจะมี map ใหม่นะคะ โอเคนี่ map ตรงนี้ เห็นไหม อ่ะกดเข้าไปดูซิมีรูมี matching นะ ดูซิมันเป็นโหมดอะไรอะนะคะ น่าจะเป็นโหมด entertain โหมดสิบสิบหรอ โหมดอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ ป้าก็ไม่ได้อ่านอัปเดตนะคะ ก็อ่านไม่ออกเท่าไหร่ก็เลยไม่อ่าน มามาลุ้นกันเนาะเซอร์ไพรส์กัน อะไรอะ เกมไพ่เหรอ เกมอะไรอ่ะ อุ้ย ต้องได้สองคนเหรออะไรวะ อุ้ยอุ้ย หมดเลยอ่ะ อุ้ยมีตัวละครจำกัดด้วยเลือกไม่ได้ทุกตัวละคร support เล่นได้ไม่กี่ตัวเองอ่ะ เออ น้องสาวฟอเรน โอเคค่ะ เหมือนจะเป็น โอ้ยหมดหมดหมดวิ่งแข่งเหรอ
比赛即将开始，
โอเคค่ะ เหมือนเป็นโหมดวิ่งแข่งค่ะคุณ อติต้องมาก่อนจ้ะ
开始。
อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย ฆ่ากระต่ายได้เหรอ ฆ่ากระต่ายก็ได้เหรอ อุ้ยฆ่ากระต่ายก็ได้เดี๋ยววิ่งเมื่อกี้โอ้โหวิ่งแข่งไปฆ่ากันไปเหรอ โอเค วิ่งแข่งไปฆ่ากันไปค่ะ โอ้วิ่งแข่งไปฆ่ากันไปคุณ แล้วแล้วมันโอ้โหแล้วมันสโลว์เลยนะนะเบอร์นั่นน่ะ อะไร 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 เออ เจ็บจังเลยวะ โอ้ หมดบ้าหมดบอเลยปะเนี่ย โอ้โห
Executed. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Enemy double kill. Executed. Executed.
วิ่งเดี๋ยวค่ะ โอ้ยเขาชนะเขาเข้าเส้นชัยจะมาแซวอ่ะเขาเข้าเส้นชัยเอ้ากระโดดชนแล้วทำไมอ่ะ โอ้โหเขาเข้าเส้นชัยกันเขาเข้าเส้นชัย เขาเข้าเส้นชัยกันไปหมดแล้วเว้ย ยูเวเลย โอ้โห ใครขับปะเนี่ยหมดบ้าหมดบอลเลยตีกันได้ด้วยเหรอปกติมันไม่แข่งธรรมดานี่ฆ่ากันได้ด้วยเหรอ โอเค number one โอเค โอเค ได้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  หมดบ้าเลยวะเนี่ยไม่แข่งมันก็ยากแล้วนี่มัน ฆ่าก็ได้ด้วย อ๋อ แล้วคืออะไรอาการ slow ตามทางคืออะไรวะ slow กงจักร slow นั่นคืออะไรเอาอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ให้ทำอะไรเหรอ
一，开始。
เว้ย เว้ย
First blood.
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยหมดอะไรวะเนี่ย
Been slain.
หมดอะไรวะเนี่ย
An enemy has been slain.
อ๋อมันมีหนามตรงขอบไปเป็นหนามต้องผลักเขาผลักโดนหนามเหรอ
Slain an enemy.
อ๋อต้องผลักศัตรูใส่หนามเหรออ๋อ
Slain. An enemy has been slain.
อ๋อผลักกันใส่หนามโอเค
Quadra kill.
แล้วลิงปังจังวะ
Double kill.
ผลักกันใส่หนามผลักกันใส่หนาม
Enemy double kill. Triple
โอเคโอเคโอเค
An enemy has been slain. Enemy double kill.
เจ็บไหมเนี่ยนี่เนี่ยผลักเข้าไปนี่เนี่ย
Killing spree.
นี่เนี่ย
Double kill. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
นี่เนี่ย
Enemy double kill.
โอ๊ย อือ
Enemy double kill.
โอเคเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอโอเคโอเคเขาเล่นกันอย่างนี้เล่นกันอย่างนี้เว้ย
Enemy double kill. Enemy double kill. An enemy has been slain.
เออ
You have slain
โอ้ตอนนี้เราไปที่หนึ่งเหรอ
An enemy has been slain.
อ้าว เราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
Enemy has been slain.
หมดบ้าหมดบอเลยวะเนี่ยโอ้โห
Enemy double kill.
ผลักคนอื่นเข้าป่าวะหมดนี้
Enemy has been slain. An enemy has been slain. Enemy double kill.
เอ้า
Enemy triple kill.
โอ้ลิงมาว่ะ
Enemy has been slain. Enemy double kill.
จบค่ะ
Double
โอเคเราได้ที่เราได้ที่สองเหรอที่สองร่วมโอ้โหโห เออบทนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะแต่งงเหมือนกันงงงงงงงเนาะงง อ่าโหมดต่อไปโหมดต่อไปคือโหมดอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ เหมือนจะเป็นโหมดหลบอันติของหนีวานะคะ เอ้ยโหมดใหม่มันก็อลังเกินไปมันเนี่ย เออมันก็เพลินดีเหมือนกันนะคุณ เล่นอ๋อสัอ๋อได้สี่ตาสี่สี่ด่านโอเค
三、二、一，开始。
หลบ หลบหลบ โอ้ย ตัวสตันมันก็โกงดิตัวสตันนะใช่ไหม ตายอือหือ ฟิกเกอร์โอเคหลบโอ้โห เนี่ย โอ้ โห ไปแล้วจ้ะ โอเคสวย โอ้เราเราเราเป็นคู่เหรอรอดเหรอหลบ
五、四、三、二、一，比赛结束。
โอ้เราเป็นคู่เหรอโอ้เราสองคนที่เหลือรอดเหรออุ้ยเราเก่งมากเลยอ่ะ อุ้ยระดับสองอ่ะคุณ เฮ้ยเก่งไปไหนอ่ะหลบไปที่ต้นที่ต้น มา เกมโอ้โหรอบแรกได้ที่โหลรอบที่สอง เกมที่สองเราก็ได้ที่สองปะเกมที่สามเราก็ได้ที่สองค่ะเกมสุดท้ายนะถ้าเราได้ที่สองอยู่แล้วว่าเรามีโอกาสนะคะได้เป็นที่หนึ่ง นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าจีน่าก็ปังเหมือนกันนะจีน่าก็ได้เป็นที่หนึ่งน่าจะจีน่าก็น่าจะได้นะคะที่หนึ่งอ่ะแต่เราถ้ารอบนี้ได้ที่สองอีกก็น่าจะที่สองต่อเรื่อยๆ
三、二、一，开始。
ไม่รู้ว่าตีทำอะไรอ่ะต้องทำอะไรเนี่ย
五、
อะไรวะเนี่ย
四、三、二、一。
อ๋อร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 ะเบิดเหรอโอเค
血を流さずに勝つ。それこそが完璧な勝利。
บ้าไปแล้ว อ๋อนี่ต้องให้ต้องทำให้เพื่อนโดนระเบิดเยอะที่สุดอ๋อโอเค
五、四、三、二、一。
ต้องผลักเพื่อนใส่ระเบิดอ๋อโอเค
臆病者に神は微笑まない。五、四、三、二、一。
เนี่ยต้องผลักไม่ทันน่ะเออผลักไม่ทันน่ะ ต้องหลบระเบิดต้องหลบระเบิดให้ได้โอเค ต้องเก็บอียีน่าเดี๋ยวอียีน่าไปไหนวะ
名誉は大事だが、過去の栄光はいらない。
นี่ไง เบิ้มโดนอ๋อต้องผลักแบบนี้อ๋อโอเค โอ้โหระเบิดเยอะกว่าเดิมอีกเหรอ
五、四、三、二、一。
โดนฉันโดนฉันโดนโอ้ฉันโดนฉันโดนฉันผลักเพื่อนออกจากกระบง ฉันผลักเพื่อนออกจากระเบิด แย่แล้ว
喧騒から生まれた芸術と殺し合いほど有意義なものはない。
โอ้ระเบิดเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ อีจื้อซื้อสั้น นี่ไง โอ้ผลักแบบนี้เหรออ๋อผลักแบบนี้เหรอ
五、
เฮ้ย
四、
ลุ้นกันเลยเอ้ย
二、一。
เนี่ยผลักไม่ได้ผลักไม่ทันน่ะต้องผลักยังไงวะ เราต้องยืนหยุดนิ่งๆก่อนแล้วค่อยผลักอ่ะเออ
五、四、三、二、一。
โอ้ยรอดรอดรอด
四、三、二、一，比赛结束。
โอเคค่ะ แล้วได้ที่สองค่ะ โอ้โห นี่ได้ที่สองได้ยังไงเนี่ยอ้าวไม่ใช่ เอาสองเอาสองรัวๆโอ้โหสองรัวๆเลยอะที่สองเยอะมากเลยอะ โอเค ถือว่าเป็นเกมที่ ก็โอเคก็ก็คลายเครียดดีอะตื่นเต้นดีนะคะ ก็โหมดใหม่อะนะ เออ ในอันดับสองก็ถือว่าเล่นครั้งแรกในอันดับสองถือว่าเก่งนะคะเนี่ยนี่เห็นไหมเราได้อันดับสอง ก็เก่งอะทำไมเก่งอะคะเออเก่งเนาะนี่หลับหูหลับตาเล่นก็ เออเฮ้ยเก่งจังเลยอะเก่งเนาะเก่งปะ เออใครอยากเล่นก็มาเล่นดูนะคะโหมดใหม่ อืม ก็เก่งอะครับ
เอาเข้ามา donate ป้าเป็นอย่าง รีบมาเปตัง donate มา donate โด donate โด donate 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 มา donate โด donate โด donate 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 มา อย่าคิดถึงป้ารออยู่นาน เป็นกันโดเป็นกันเปป้านับ